ความเจริญในธรรมจะมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง คำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า เหตุเกิดความสามัคคีสองอย่าง เหตุเกิดความสามัคคีอย่างแรกก็คือ ศีละสามัญญตา คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่มีศีลเสมอกันรักษาศีลเหมือนกัน ไปวัด รักษาศีลเหมือนกัน หรือว่าอยู่ร่วมงาน คนร่วมงานกัน มีศีลเสมอกัน ความเป็นอยู่ก็เป็นสุข คบค้าสมาคมกันได้ เพราะคำว่าศีล ทำให้สงบกายสงบวาจา ก็ทำให้เกิดความสามัคคีกับหมู่คณะได้ ถ้ามีศีลเสมอกัน ฉะนั้นกลุ่มคนใดก็ตาม ถ้ามีศีลเสมอกัน รักษาศีลเหมือนกัน ก็จะมีความสุขมีความเจริญ ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีการบาดหมาง ไม่มีการทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกัน เพราะว่า มีศีลเป็นข้อประพฤติปฏิบัติเหมือนกัน ในประการที่สอง ทิฏฐิสามัญญตา มีความเห็นที่เสมอกัน เห็น ถูกศีลถูกธรรม ถูกศีลไม่พอต้องถูกธรรมด้วย มีทิฏฐิเสมอกัน มีความเห็นเหมือนกัน ไปในแนวทางเดียวกันว่า อะไรก็ตามที่ไม่ ขัดหลักธรรม ก็ถือปฏิบัติร่วมกัน องค์ธรรมทั้งสองอย่าง ไม่ว่าศีลหรือว่า ทิฏฐิความคิดเห็น จะต้องเหมือนกัน จะต้องเสมอกัน ถ้า เราอยู่ร่วมกันมากๆ มีศีลเสมอกัน มีความเห็นเหมือนกัน การอยู่ร่วมกันมากๆ ก็ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีการสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน ท่านถือว่าธรรมทั้งสองประการเนี่ยเป็นฐาน ของ ทำให้หมู่คณะ มีความปรองดอง มีความกลมเกลียวซึ่งกันและกัน ฉะนั้นเหตุที่เกิดในสังคม ก็มีอยู่สองอย่างเท่านั้นก็คือ มีศีลไม่เสมอกัน มีความคิดเห็นไม่เหมือนกัน ก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง แต่ถ้ามีศีลเสมอกัน มีความคิดเห็นเสมอกัน ก็มีความกลมเกลียว มีความสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกัน บ้าน ที่ทำงานกลุ่มคนทั้งหลายก็มีความสุขได้ ถ้ามีศีลและมีความคิดเห็นเหมือนกัน อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับฟังเจริญพร